สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่บ้านรวมสาระกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่บ้านรวมสาระด้วยนะคะ วันนี้เรามี 6 ประโยชน์จากวาสลีนมาฝากกันนะคะ เชื่อว่าสาวๆส่วนใหญ่จะมีวาสลีนอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งวาสลีนคือไอเทมความงามที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เพราะนอกจากจะใช้เพื่อบำรุงริมฝีปากให้เนียนนุ่มน่าจุ๊บแล้ว ยังสามารถเอามาเสกความงามอื่นๆได้อีกด้วย มาดูกันค่ะว่าประโยชน์ด้านความงามจากวาสลีนกระปุกเดียวจะมีอะไรกันบ้าง ข้อที่ 1 เพิ่มความเนียนละเอียดบนผิวหน้า เชื่อหรือไม่คะว่าวาสลีนช่วยเพิ่มความเนียนและละเอียดบนผิวหน้าได้ ซึ่งสาวๆจะใช้วาสลีนเพียงเล็กน้อย เอามาวอร์มบนนิ้วให้นิ่มมากกว่าเดิม จากนั้นก็จะนำมาแตะและไล้ตามจุดต่างๆบนใบหน้า เพื่อเป็นการสร้างแสงเงาตกกระทบบนผิวหน้านั่นเอง และวิธีนี้จะทำให้ผิวหน้าของสาวๆแลดูเนียนละเอียดสว่างมากขึ้นอีกด้วยนะคะ 2. เพิ่มความหนาให้ขนคิ้ว สาวๆที่อยากมีขนคิ้วดกบอกเลยค่ะว่าวาสลีนช่วยได้จริงๆ แม้ว่าวิธีนี้จะยังไม่มีผลการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการ แต่ก็ยังเป็นวิธีที่นิยมในกลุ่มคนรักสวยรักงามที่ใช้อยู่บ่อยๆ เพราะหลายคน confirm แล้วว่าการทาวาสลีนบนคิ้วนั้นช่วยเพิ่มความหนาของขนคิ้วได้จริง 3. ลบคราบอายไลเนอร์ การใช้วาสลีนเพื่อลบคราบอายไลเนอร์หรือมาสคาร่า โดยเอาสำลีชุบวาสลีนแล้วถูๆเช็ดๆ ช่วยให้อายไลเนอร์หรือมาสคาร่าหนักๆที่ติดอยู่บริเวณตาหายไปได้จริง บอกเลยว่าวาสลีนมีคุณสมบัติช่วยลดคราบได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว 4. ลบคราบลิปสติกบนฟัน กรณีที่มีคราบลิปสติกติดบนฟัน เช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก แนะนำให้เอาสำลีจุ่มวาสลีนแล้วนำมาถูฟันที่มีคราบลิปสติกติดอยู่ รับรองว่าคราบหายไปหมด ถือเป็นไอเทมที่ควรพกติดกระเป๋าเพื่อป้องกันลิปสติกติดฟันได้ดีมากค่ะ 5. ใช้ถอดขนตาปลอม บางครั้งสาวๆอาจจะติดขนตาปลอมโดยติดกาวเยอะ จึงทำให้ถอดขนตาออกยากมาก และก็มักจะทำให้รู้สึกเจ็บทุกครั้งที่ถอด ดังนั้นแนะนำให้ทาวาสลีนที่รอยต่อของขนตาปลอม จะช่วยให้กาวจากขนตาหลุดออกได้ง่ายมากๆ เป็นการถอดขนตาปลอมได้อย่างอ่อนโยนและปลอดภัยอีกด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ช่วยให้กลิ่นน้ำหอมติดทนนาน สำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบให้กลิ่นตัวมีกลิ่นหอมตลอดเวลา ลองแตะวาสลีนบนผิวเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นบนข้อมือหรือหลังหู แล้วตามด้วยการฉีดน้ำหอมตามลงไป รับรองว่ากลิ่นน้ำหอมของคุณจะติดทนนานมากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับประโยชน์ด้านความงามที่ได้จากวาสลีนกระปุกเดียว ถือเป็นไอเทมที่ซื้อมาครั้งเดียวแล้วกว่าจะใช้หมดก็นานมาก ยังไงก็ลองเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ด้านความงามอื่นๆกันดูนะคะ จะได้รู้ว่าวาสลีนมีดีมากกว่าการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่บ้านรวมสาระด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ